สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับ เพิ่งมาจากภารกิจนะครับนะก็เพิ่งเดินทางมาเฮ็ดเมืองเวียกทงไฮทงหน้านะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิมาอัปเดตอาการน้องหมวยสาวอุดรธานีที่ยังอยู่พัก รักษาตัวอยู่กับจอนนี่นะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับฝากไปถึง เอฟ ซี ที่หากินอยู่ต่างประเทศน้ำเด้อครับตอนนี้อุบลบ้านผมก็ยังลมยังบ่ยังบ่หนาวแต่มื้อนี้ก็ฝนตกนะครับมื้อนี้ก็ฝนตกลมยังบ่หนาวอ่ะบุญบารมีองค์ปู่ย่านาคราชที่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าทุ่งนาของผม ขอให้ปกปักรักษา เอฟ ซี ผมทั่วประเทศด้วยเทินนะครับพี่น้องป้องปายเดินทางไปใส่มาใส่ก็ปลอดภัยหากินหาเงินหาทองก็ให้มันหมานเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่งไอ้ไส้สุผู้ทุกคนทั่วประเทศแล้วมื้อนี้สีไปสัมผัสสาวสวยว่าที่นางเอก เอ็ม วี ค่าย Johnny Music นะครับเร็วๆนี้เราจะเปิดกองผมตัดสินใจดีแล้วครับผมจะให้เธอรับบทนางเอก เอ็ม วี เพลงใหม่ค่าย Johnny Music ครับจากนั้นก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องหมวยนะครับกำลังใจเท่านั้นถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับกำลังใจครับให้กับคนที่เคยหลงผิดให้กับคนที่เคยมีอดีตที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเมื่อนี้เพิ่นได้มาอยู่น้ำผมผมก็จะเติมเต็มกำลังใจเพิ่นโดยให้ เป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงค่าย Johnny Music เลยครับน้องหมวย ปู่ย่า ปกปักรักษาผมเด้อและพี่น้องผมครอบครัวผม ทีมงานผมสุผู้สุคนน้องนุ่งผมสุผู้คน อ่าพวกเดินทางไปใช้มาใส่กับปลอดภัยหากินก็ให้ให้คำให้คูณให้มานเด้อนะครับ นะครับปู่ย่านาคราชณทุ่งนาผมนะครับ อืม ก็หุ่นผู้สาวอ่า <laughs> นางเอกว่าที่นางเอก เอ็ม วี ครับรอติดตามด้วยนะครับว่าที่นางเอก เอ็ม วี ค่าย Johnny Music ครับจะให้ปักอยากให้น้องหมวยประกบกับพระเอกพระเอกคนไหนคอมเมนต์มาเลยครับอยากให้น้องหมวยเล่นประกบกับพระเอก เอ็ม วี ท่านไหนคนไหนคอมเมนต์มาเลยนะครับ สวัสดีน้องลา <laughs> หน้าตาสดชื่นเออโอ้คือผู้งามเดี๋ยวไปพอลายมือไอ้เอาติดเน็บไม้เลยนะเอาเน็บไม้ อ่ากล้องชัดไหมครับ อ่ะครับสวัสดีพี่น้องครับตอนนี้อยู่กับสาวสวยจาก จังหวัดอุดรธานี
จ้า
โอ้บ่ได้พอลายมือสดใสขึ้นคือเก่าเนาะหน้าคือใสคือนวลคืองามเด้อหน้าเจ้านวลสว่างเออ
จ้า ตันดวงยิ่งเกิง
อ่าเดินมา ชัดไหมครับ ชัดเนาะไหนกล้อง อืมโอ้น้องสวยทักทายพี่น้องเขาเนี่ยอ่าหวัดดีทักทาย
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เออ <laughs> เป็นไงร่างกายตอนนี้ดีขึ้นเนี่ยวะ
ดีขึ้นไลฟ์แล้วจ้า
ดีขึ้นหลายกันวะ
จ้า
อ่าบ่ได้ขึ้นแนวไปหาแนวบ่ดีเหรอตัว
บอจ้า
ขึ้นไปทางอื่นขึ้น
คือไปทางอื่นจ้า
ขึ้นไปทางแนวมีแห้ง
จ้า
<laughs> ไอ้สาธิตถามหาหนูอยู่เด้
จ้า
มันว่ามือใดลูกพี่ลูกพี่มือใดลูกพี่เราน้องมวยขึ้นมาว่าซั่นเออใจเย็นใจเย็นมันอยู่ในแผนการทำงานของอ้ายอยู่ที่ว่ามันมีขั้นมีตอนของกระบวนการที่อยากให้น้องเพิ่นหายจากอาการพวกนี้นั่นแหละอ่าแต่เร็วๆนี้หมวยไอ้ว่าเชหนูเล่น เอ็ม วี เลย
จ้า
เออดีเออดีใจบ่
ดีใจจ้า
เออเดี๋ยวเล่น เอ็ม วี เพลงเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับท่านใดท่านใดอยากจะให้น้องหมวยเล่น เอ็ม วี คู่กับใครนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับเร็วๆนี้ครับจะว่าสิเปิดกองภายในอาทิตย์นี้เลย
จ้า
มือว่าได้ไปรอยเอ็ดเอาคุ้ยไปประกวดพึ่งกลับมา มื้อนี้ไอ้สิเดียวสิได้เตรียมเตรียมทีมงานกับทีม production ของจอห์นนี่มือปราบอินดี้โปรดักชั่นแล้วล่ะเดี๋ยวเตรียมบทเตรียมหยังพอดีทีมงานก็ได้เตรียมบทเตรียมหยังไว้รองรองรับแน่แล้วล่ะก็เดี๋ยวไอ้สิได้เอ่อหนู
จ้า จ้า
acting ได้อยู่เนาะ
จ้า
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบทเฮ็ดบทเสาดิบทเสา
บ่เศร้าบ่จ้า
อ่าเสาสามสองหนึ่ง action บทดีใจซะว่าดีใจอ่าซัวเหมือนเหมือนให้แฟนคนหนึ่งที่ว่ากำลังมันหนีไปมีผู้บ่าวไหม เออ
เสียใจมาจ้า
เสียเออเสียใจ
ไห้นำมาจ้า
ให้ <laughs> กูอยากพุ่งสาวอยู่อะไรเอาเอาสาใจที่แบบดีใจสุดๆเลยเอาดี
ดีใจสุดๆบ่
<laughs> ผากเว้ย อ่าน้องมันเขาก็ friendly นะครับเอาว่าไว้ไหนไล่ขอบคุณหลายๆครับ อ่าน้องเขาก็ friendly น่ารักครับ และณเวลานี้นะช่วงนี้นะไอ้บ่ให้หนูติดต่อกับไผต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นกฎของไอ้นะเพื่อที่ว่าอยากให้หนูได้ติดต่อกับหมู่กับพวกเดี๋ยวให้หนูดีขึ้นสภาพจิตใจหนูเข้มแข็งขึ้นไอ้จังสิให้หนูติดต่อกับหมู่กับพวกจังจะเอาโทรศัพท์มาให้เล่นนะ
จ้า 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 จ้า
แต่ที่ไอ้ เบิ่งมากอะ เอฟ ซี เขาให้กำลังใจหนูหลาย
จ้า
พี่ๆต่างประเทศแน่อยู่อุดรแน่อยู่ทั่วประเทศไทยแน่ให้กำลังใจหนูหลาย
จ้า
อ่าคันแม่นหนูได้ไปออกกองนี่เพิ่นแห่สิให้กำลังใจหนูครับออกกองไทยนะ
จ้า ประมาณอาทิตย์หน้าบ่จ้า
อาทิตย์หน้าเตรียมตัวเห็นมันคอนให้มัน firm เด้อให้มันสวยเข้าใจบ่
จ้า จ้า จ้า
บ่มึงนอนเวียนบนมือบ่
<laughs>
นอนเวียนมือก็บวมหน่อยเลย
นอนเว้นเบิดมื้อเลยบวมจ้า
คันที่ว่ากินหลายก็เรียกว่าหาว่ามาลงบ่คันกูนอนก็เรียกว่าเดี๋ยวก็ว่าของตาย
ห้องตาย
คันกูยังไปยังมาอะไรก็ว่าเดี๋ยวก็ว่าหนูดีดอีก
เดือด <laughs> เจ้าก็ว่าหนูเดือดอีกย่างอ้อมทงอยู่
เอากันไหนกันแน่วะดิ
จ้า
อ่านี่ครับน้องหมวยเอ่อเป็นไงเออพี่พี่จ๋าภรรยาพี่เพิ่นให้ความรักความเอ็นดูอยู่เนาะ
จ้า จ้า
พี่อิมมาเอ่อพี่อิมที่มันมาที่ใส่อีกเพิ่นก็น่ารักเด้เพิ่นเป็นแม่บ้านที่เก่งมากเพิ่นดูแลน้องๆดีนะอ้ายก็บ่ค่อยมีเวลาเวียกอ้ายหลาย
จ้า จ้า
นั่นล่ะก็ได้ตั้งแต่มาให้กำลังใจมามื้อใดก็มาให้กำลังใจน้องมันนะครับเดี๋ยวก็เร็วๆนี้โปรเจกต์หนูก็เดี๋ยวให้ถ่าย เอ็ม วี ถ่าย เอ็ม วี แล้วเดี๋ยวก็สิ ขันให้โตดีขึ้นดีขึ้นอยู่ในภายใต้รายการรายงานของพี่อิมมา รายงานจากภรรยาพี่มาพี่จ๋ามาว่าหนูเฮ็ดโตดีขึ้นอ้ายก็สิเอาไปเฮ็ดงานอยู่จอห์นนี่แซบนะได้ไปพบปะผู้คน
จ้า
ได้ไปพบปะ
จ้า
เอฟ ซี ที่เขาเคย มีประวัติ คล้ายๆหนูหลายๆคนเขาบอกว่าพี่จอนนี่ครับครั้งหนึ่ง หนูผมก็เป็นขึ้นน้องหมวย
จ้า
ตอนนี้ผมดีขึ้นบางคนก็ว่าผมก็ได้กำลังใจจากพี่จอนนี่นี่แหละครับที่เฮ็ดให้ผมดีขึ้นเลิกเลิกยาได้เนื่นนี่ได้อ่าไอ้ยังมองว่าคนที่เคยมีประวัติมีอดีตลักษณะนี้เขาต่างคนต่างให้กำลังใจกันอยู่นะกันจังได้ขนูเศร้าได้แบบขาดห่างเลิกกันได้แบบเด็ดขาดเลยนี่จะมีกำลังใจอีกมากมายที่เขาจะเติมเต็มให้หนูนะก็จังใดก็ตั้งใจเอาด้วยน้องเด้อหายากเลยหนูมองไอ้มองที่หนูยืนอยู่นี่บ่แม่นมูลนิธิ
จ้า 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 จ้า
มองที่หนูยืนอยู่นี่บ่แม่นหน่วยงานของรัฐมองที่หนูยืนอยู่นี่บ่ได้มีงบประมาณมองที่หนูยืนอยู่นี่บ่ได้มีกำลังพลเพื่อจะมาดูแลปกครองไผ แต่มองที่ยืนอยู่นี่มันมีแต่กำลังใจ แล้วมันเป็นแค่ครอบครัวครอบครัวของนายดาบตำรวจเล็กๆคนหนึ่งที่หวังพึ่งว่าหวังเพียงว่าอยากจะให้คนที่เคยมีประวัติ
จ้า
ผู้หนึ่งนะฮะที่อ้ายสามารถคิดว่าอ้ายสามารถปกครองดูแลได้ภายใต้ภายใต้กรอบเงื่อนไขของกติกาที่พูดคุยต่อหน้ามารดาบิดาของเขา
จ้า
เพื่ออยากให้เขาเลิกยุ่งเกี่ยวได้ นั่นแหละคือนั่นคือความตั้งใจของพี่และครอบครัวนั่นแหละพี่ถึงให้หนูได้มาอยู่เป็นน้องสาวผู้หนึ่งนํนั่นแหละมันก็บ่ได้ว่าพี่มีงบประมาณมากมายบ่ได้มีหน่วยงานมีหยังรักษา
จ้า จ้า
มันมีที่มีสิ่งหนึ่งที่รักษาที่มอบให้หนูที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจนั่นแหละก็ยังหนูก็หูตัวเนาะว่าตั้งแต่มาอยู่ว่าว่าสิบกว่ามือสิบมือแล้วเนาะ
จ้า จ้า สิบสี่มื้อละจ้า
อ่าสิบสี่มือรู้สึกว่าไอ้จอนนี่ไปไหน
ก็ดีจ้าก็
เห็นบ่
จ้าก็
ใจดีบ่
ใจดีอยู่จ้า
เอ่อปากไล่
<laughs> จ้า
แต่ใจดี
จ้า
<laughs> ว่าจะน้องมูอยู่ไหม
<laughs>
บ่เป็นบักบวบด้วยครับนี่บ่เป็นบักเฟื่องนะครับนี่บักบวบ เลี่ยมไรก็บักเฟื่องอีก หมวยแนะนำสถานีท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานีให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศ
จ้า
อ่าของดีอุดร
สถาน ของดีอุดรกะ
โมเมนต์แนวนี่มึงฟงเต็มลงนี่
<laughs> บ่แม่นดอกค่ะนั่น
เออ
การ อันอิหยังก็เชียงเมียงหรืออิหยังก็อันเมียงอุดรมาจ้า
แม่นบ่สถานที่ท่องเที่ยวล่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวกับคำชะโนดจ้าทะเลบัวแดงจ้าภูไฟล่มจ้า
อ่าหนึ่งคำชะโนด อ่า โอ้อยู่เอาที่ท่องเที่ยวของบ้านบ้านเฮาล่ะศรีธาตุมีบ่
อยู่ศรีธาตุก็มีจ้า
อ่าแนะนำพี่น้องเฮาอำเภอศรีธาตุมีหยัง
อยู่ศรีธาตุก็มีอยู่ตำบลตาดทองจ้า
เป็น เป็นหยัง
ก็ เป็นทุ่งนาธรรมดาล่ะจ้า
อ๋อละละอ่าละของแสบของ
เป็นฮักหน้าจ้าฮักหน้าเป็นร้านกาแฟจ้า
อ่าของของของแสบ บ่ของแสบอำเภอศรีธาตุละอีหยัง
ของแซ่บอำเภอศรีธาตุก็
แสบที่สุดแม่นหนูแม่นบ่
แซ่บที่สุดกับหนูนี่ล่ะจ้า
<laughs> โอ้ยกูอยากให้มึงไปพอของสาธิตเด้ อ่ะบ่มีหยังไรพี่น้องครับกะเอากำลังใจมาให้กันและกัน ขอบคุณหลายๆท่านพี่พี่น้องๆผม เอฟ ซี ผมติเป็นกำลังใจให้น้องสาวผู้นี้ และขอบคุณ แทนน้องหมวยนะครับที่ทุกๆท่านให้กำลังใจเธอกะบ่มีบ่บ่ได้คาดหวังหยังหลายขันเพิ่นเลิกได้ก็คือกุศลและกุศลนี่ก็ขอส่งต่อให้ เอฟ ซี ผมทั่วประเทศไทยนะครับมันบ่เป็นเรื่องง่ายครับที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เอาคนแบบนี้ที่เคยมีประวัติเกี่ยวของพวกนี้มาดูแลนะครับแต่สิ่งที่เฮ็ดก็คือ ความตั้งใจอยากให้น้องเพิ่นมีชีวิตที่ดีขึ้น มื้อนี้เห็นเพิ่นหน้าตาสดใสสวยงามขึ้น ไอ้จอนนี่ก็ดีใจแห้งนะก็ฝากไปถึงอ่านี่ยังจะฝากไปถึงครอบครัวบ่
จ้าค่ะฝากไว้ถึงครอบครัวแม่คิดฮอดเด้อ
อ่า เอ่อกินแต่ยังกินข้าวแรง
ได้หยังกินข้าวแลง
ละนู้อะไรแต่ยังกินข้าวแรง
หนูได้ไข่พะโล้กินข้าวแลงเด้อแม่มื้อนี้
เออ <laughs> แซ่บบ่
บ่ทันได้กินอยู่จ้า
<laughs>
<laughs> แก๊สเบิดก่อน
แกนเหมือนก่อน แกนเหมือนก่อน หมวยมันน่ารักครับจริงๆแล้วตัวตนเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักแล้วประวัติของเขาหลังจากที่ผมซักถามแล้วพูดคุยแล้วเขาก็คือเป็นพนักงาน พี อาร์ พนักงานต้อนรับพนักงานเด็กเสิร์ฟเนาะตามร้านอาหารแม่นบ่
จ้า จ้า
แต่ด้วยเธอหลงไปอยู่แนวบดี ในช่วงชีวิตหนึ่งนะครับก็เห็นในเธอเซ่ตัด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 ไปเลยนะครับตอนนี้บัดพ่อเพิ่น สภาพจิตใจสภาพร่างกายเธอเธอดีเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารัก อ๋อว่างเลยน้องน่ารักสดใสสวยงามครับสาวสวยด้วยวัยเพียงยี่สิบสี่ปีนะครับอนาคตยังอีกไกลไอ้เจ้านี่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
จ้า
กินข้าวให้แซ่บๆพักผ่อนให้เพียงพอ อันใดที่สามารถเฮ็ดเวียกซอยเอื้อยได้ก็เฮ็ดคันเฮ็ดบ่ได้ก็นอนเอ่อตามนั้น
จ้า
ดูแลร่างกายให้ดีเพื่อเตรียมเป็นนางเอก เอ็ม วี ค่ายเพลงชื่อดังนะ
ค่ะ
ค่ายเพลงร้อยล้านวิวเลยนะ
ค่ะ
Johnny Music
จอห์นนี่มิวสิก
อ่าเตรียมตัวฝากติดตามผลงานของเธอด้วยนะครับน้องหมวยครับ ว่าที่นางเอก เอ็ม วี ค่ายเพลง Johnny Music ครับส่วนเพลงอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าจะมาเฉลยให้ทุกท่านได้ดูอีกทีและหลังจากนั้นจะมาเปิดตัวว่าที่พระเอก เอ็ม วี ที่จะเล่นคู่กับเธอ เอฟ ซี ผมท่านใดอยากให้ใครเป็นพระเอกคู่กับเธอคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
สิบ่ได้ไอ้สาธิตอีหลีบ่
<laughs> คอมเมนต์มานะครับอ่าอยู่ดีมีแห้งครับขอทุกท่านรับชมคลิปนี้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ